คุณเคยเห็นตัวอักษรที่เปลี่ยนแสงเองบนกำแพงหินเก่าแก่หรือไม่ เพราะมีคนหนึ่งได้เห็นกับตา และทันทีที่เขาแตะมัน กำแพงทั้งแผงก็เริ่มสั่น เสียงกระซิบจากวิญญาณหลายร้อยตนดังขึ้นพร้อมกัน ก่อนที่เงาสตรีในชุดคลุมดำจะค่อยๆเดินออกมาจากหินโบราณตรงหน้าเขา แต่สิ่งที่นางเอ่ยออกมา เป็นประโยคที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น แสงเย็นยามพลบค่ำส่องลอดผ่านต้นไทรเก่า ทำให้ผนังกำแพงหินของวิหารโบราณดูเหมือนเรืองแสงอ่อน กลิ่นกำยานจางลอยมาตามลม ผสมกับกลิ่นดินชื้นหลังฝน ข้าพเจ้าเดินเข้าไปใกล้กำแพงด้านใน หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจสาเหตุ ลายสลักเก่าแก่ปรากฏอยู่บนหินทุกก้อน แต่สายตาของข้าพเจ้านั้นหยุดนิ่งที่ตัวอักษรบางส่วน อักษรแปลกประหลาดคล้ายภาษาที่ไม่คุ้นเคย ส่องประกายสีแดงราวกับเพิ่งถูกเขียนขึ้นเมื่อไม่นานนี้ ลมหายใจของข้าพเจ้าเริ่มหนัก ราวกับอากาศรอบตัวมีความตึงเครียดไม่ปกติ ผิวกายข้าพเจ้าเกิดความเย็นวาบ แม้กระทั่งเสียงแมลงก็เงียบลงในทันที เมื่อข้าพเจ้าเอื้อมมือเข้าไปใกล้ตัวอักษร ปลายนิ้วรู้สึกได้ถึงความอุ่นราวกับมีชีพจรเต้นอยู่ใต้พื้นผนัง ความอุ่นนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนข้าพเจ้าต้องชักมือตัวเองกลับมาโดยอัตโนมัติ แล้วในขณะนั้นเอง ผนังทั้งแผงสั่นสะท้านเบาอย่างไม่ควรเกิดขึ้นกับก้อนหินที่เก่าแก่เช่นนี้ ข้าพเจ้าถอยหลังหนึ่งก้าวด้วยความตกใจ สายตายังคงจับจ้องไปที่ข้อความสลักที่เริ่มเปลี่ยนแสงจากสีแดงเป็นสีดำสนิท ความมืดนั้นค่อยคืบคลาน กลืนกินอักษรทีละตัว และจากความมืดที่เกาะแน่นบนผนัง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้นช้า เสียงนั้นเหมือนมาจากหลายทิศทางในเวลาเดียวกัน จนข้าพเจ้าไม่สามารถบอกได้ว่าเสียงนั้นอยู่ใกล้หรือไกล หัวใจของข้าพเจ้าเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ ลมหายใจเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ เมื่อตัวอักษรสุดท้ายดับแสงลง เสียงกระซิบก็ชัดเจนขึ้นจนฟังออกทีละคำ และในวินาทีนั้นเอง ข้าพเจ้ารับรู้ได้ถึงเงารูปร่างหนึ่งที่ค่อยขยับตัวออกมาจากกำแพงด้านในเงารูปร่างนั้นเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า ราวกับละลายออกมาจากชั้นหินที่บ่มเก็บความลับมายาวนาน ข้าพเจ้ายืนนิ่ง แต่เลือดในร่างไหลลวนอย่างสับสน เหมือนร่างกายต้องการวิ่งหนี แต่ขากลับหนักราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลง ความเย็นนั้นไม่เหมือนลมจากภูเขา แต่เป็นความเย็นที่แทรกซึมเข้ากระดูก เหมือนมีมือของใครบางคนลูบผ่านต้นคอ เงานั้นสูงโปร่ง รูปร่างคล้ายสตรีที่สวมผ้าคลุมยาวรุ่มไร่วยอ ผ้าที่ควรจะพลิ้วกลับแนบสนิทกับร่าง เหมือนถูกดึงรั้งโดยแรงที่มองไม่เห็น ใบหน้าของนางยังคงซ่อนอยู่ภายใต้เงามืด แต่บางครั้งข้าพเจ้าเห็นวาบของแสงสีซีด สะท้อนจากดวงตาคู่นั้นที่ไม่ควรมีอยู่ เสียงกึกก้องแผ่วเบาเกิดขึ้นในผนัง เหมือนหินกำลังแตกร้าวทีละเส้น เสียงนั้นเดินทางจากปลายกำแพงอย่างช้า จนมาหยุดตรงตำแหน่งที่เงาของนางยืนอยู่ ข้าพเจ้าไม่อาจละสายตา ลมหายใจทุกครั้งเหมือนถูกบีบให้แคบลง กลิ่นบางอย่างเริ่มปรากฏขึ้น กลิ่นคล้ายดอกไม้เฉา ผสมกับกลิ่นเหล็กจางราวกับสนิม นางขยับศีรษะช้าไปด้านหนึ่ง ราวกับกำลังฟังเสียงบางอย่างจากโลกที่ข้าพเจ้าไม่อาจเข้าถึง ผ้าคลุมสะบัดเล็กน้อย เผยผิวมือซีดที่เอื้อมออกมาอย่างระมัดระวัง ปลายนิ้วของนางแทบไม่มีสี มีเพียงเส้นเลือดคล้ำที่แลเห็นชัด นิ้วเหล่านั้นค่อยลูบไปตามอักษรสีดำบนกำแพง เหมือนกำลังปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้น เมื่อปลายนิ้วสัมผัสตัวอักษร อักษรบนหินเริ่มแตกเป็นเส้นเล็กสว่าง เหมือนเส้นสายฟ้าที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหิน สว่างขึ้นทีละจุด เหมือนหัวใจของกำแพงกำลังเต้น เสียงกระซิบที่ข้าพเจ้าเคยได้ยินเบาจาง เริ่มดังขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ใช่เสียงของคนหนึ่งคน แต่เป็นเสียงของคนจำนวนมาก ซ้อนทับกันจนกลายเป็นท่วงทำนองที่ทำให้สติสั่นไหว เงาสตรีนั้นเอนศีรษะเข้ามาใกล้กำแพง และเสียงหนึ่งก็เด่นชัดออกมาจากในบรรดาเสียงทั้งหมด เป็นเสียงของสตรี อบอุ่นแต่แฝงความเศร้า ทว่าเต็มไปด้วยความโกรธที่ซ่อนอยู่ใต้ถ้อยคำ เสียงนั้นเอ่ยถ้อยคำภาษาที่ข้าพเจ้าไม่รู้จัก แต่ทุกคำที่นางพูดทำให้ตัวอักษรบนกำแพงสั่นไหว สว่างขึ้น แล้วมืดลงอีกครั้ง เหมือนหินกำลังหายใจตามคำของนาง ข้าพเจ้ารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง แรงดึงที่เริ่มไหลจากฝ่ามือ จากแขน ไหลเข้าสู่หัวใจ เหมือนใครบางคนพยายามล้วงเอาความทรงจำออกจากจิตใจ ข้าพเจ้าสูดลมหายใจเฮือก แต่ลมหายใจกลับไม่เข้า เหมือนอากาศถูกดูดหายไปจากกรอบตัว นางค่อยๆ หันหน้ามาทางข้าพเจ้า ผ้าคลุมเปิดเผยเพียงครึ่งใบหน้า และเพียงครึ่งเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของข้าพเจ้าหยุดเต้นชั่วขณะ ผิวหน้าของนางไม่มีความอบอุ่นของสิ่งมีชีวิต ดวงตาของนางไม่สะท้อนแสง แต่สะท้อนภาพของข้าพเจ้า ในสภาพที่ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว พื้นดินสั่นเบาใต้ฝ่าเท้า เหมือนแรงบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นใต้พื้นวิหาร นางขยับนิ้วชี้ ชี้ตรงมาที่ข้าพเจ้าอย่างช้าและมั่นคง ความรู้สึกเหมือนมีกระแสเย็นพุ่งผ่านหน้าอก กดรัดหัวใจอย่างหนัก จนข้าพเจ้าต้องยกมือขึ้นจับหน้าอกตัวเอง เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ เสียงร้องไห้นั้นดังรอบทิศ เหมือนวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยคนที่ร้องไห้อยู่พร้อมกัน เสียงผิดปกติจนข้าพเจ้ารู้สึกว่าร่างกายจะรับไม่ไหว กำแพงด้านหลังนางเริ่มแตกร้าว รอยแตกกระจายออกเหมือนเส้นใยแมงมุม และจากรอยแตกนั้น มีแสงสีแดงเข้มส่องออกมา เหมือนบางสิ่งด้านในกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลที่ยาวนาน นางก้าวถอยหลังกลับเข้าไปในเงามืด เงาของนางยืดออกผิดสัดส่วน เหมือนเนื้อหนังไม่มีรูปร่างแน่นอน แต่ดวงตาของนางยังคงจ้องมาที่ข้าพเจ้าไม่หันหนี เมื่อร่างของนางเกือบหายไปในความมืด เสียงของนางดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าครั้งก่อน แหลมกว่าเดิม เหมือนเสียงนั้นไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าหนีไปไหน ข้าพเจ้ารู้สึกได้ว่ารอยแตกในกำแพงเริ่มพุ่งเข้ามาใกล้ เหมือนรากไม้ปีศาจที่พยายามล่ามข้าพเจ้าไว้ ความสว่างสีแดงนั้นเข้มขึ้น จนไล่เงาของต้นไม้ด้านนอกหายไปทีละเงา แสงนั้นเริ่มส่องมาที่ข้าพเจ้าโดยตรง ทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนในขณะที่อากาศยังคงเย็นจุดเจ็บใจ ราวกับร้อนและเย็นกำลังต่อสู้กันในเส้นเลือดของข้าพเจ้า เสียงในหัวดังขึ้น ไม่ใช่ภาษาที่ข้าพเจ้ารู้จัก แต่ข้าพเจ้ารับรู้ได้ถึงความหมาย เหมือนเสียงนั้นกำลังลากข้าพเจ้าให้เข้าไปลึกขึ้น ลึกเข้าไปในความมืดที่ก่อตัวอยู่ด้านหลังรอยแตกบนกำแพง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ข้าพเจ้าพยายามหันหน้าหนี แต่ลำคอเหมือนถูกบังคับให้หันกลับไปมองกำแพง แสงสีแดงปะทุขึ้นแรงกว่าเดิม และบางสิ่งจากด้านในกำลังจะโผล่ออกมา บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกถึงแรงดึงที่รุนแรงขึ้น แรงดึงที่เหมือนจะฉีกสติให้แอร์ตกออกเป็นเสียง ในวินาทีที่ข้าพเจ้าคิดว่าตนเองจะหมดลมหายใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างชัดเจนมากกว่าทุกเสียงก่อนหน้า เสียงของสตรีในเงามืด เสียงนั้นเรียกชื่อของข้าพเจ้า เรียกด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้จักอย่างลึกซึ้งเกินกว่าที่ใครในโลกนี้ควรจะรู้ และทันทีที่ชื่อของข้าพเจ้าดังก้องขึ้นในวิหาร รอยแตกทั้งหมดบนกำแพงก็สว่างวาบขึ้นพร้อมกัน เหมือนมีบางสิ่งตื่นขึ้นเต็มตัวภายในกำแพงหินนั้นแสงสีแดงที่สว่างวาบขึ้นทั่วกำแพง ค่อยๆหรี่ลงทีละส่วน เหมือนเปลวไฟที่หมดแรงเผาไหม้ เสียงร้องไห้ที่เคยสะท้อนทั่ววิหาร จางลงอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงเสียงลมเบาไหลผ่านช่องหน้าต่างหิน ข้าพเจ้ายืนหอบ ฝ่ามือยังจับหน้าอกแน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แต่เริ่มกลับสู่จังหวะที่คุ้นเคยทีละน้อย เงาสตรียืดตัวออกจากกำแพงอย่างช้า ราวกับขยับจากโลกหนึ่งไปยังอีกโลก ดวงตาคู่เดิมยังคงจ้องมา แต่มิได้มีประกายของความโกรธ หรือความเศร้ารุนแรงเหมือนก่อนหน้า บัดนี้สายตานางอ่อนลง เหมือนคนที่ปลดภาระบางอย่างได้ ผ้าคลุมของนางกระเพื่อมเล็กน้อย ราวกับลมอุ่นเพียงชั่วครู่ได้ผ่านตัวนางไป กำแพงที่เคยแตกกระจาย เริ่มประสานตัวเข้าหากัน รอยร้าวปิดสนิท เหลือเพียงผิวหินครุขระเหมือนครั้งแรกที่เห็น ราวกับเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแค่ภาพลวงตา นางยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวนั้นแตะตรงกลางอกของตนเอง รอยแสงเล็กๆสีทองสว่างขึ้นใต้ฝ่ามือ สว่างขึ้น แล้วค่อยจางลง เหมือนนางกำลังวางความเจ็บปวดบางชนิดลงบนผนังหิน เสียงของนางดังขึ้นอีกครั้ง แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เป็นเสียงที่สงบ อบอุ่น ราวกับลมหายใจสุดท้ายของคนที่รอคอยมานาน นางเอ่ยคำที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ แต่ความหมายกลับชัดเจนในหัวใจ เป็นคำกล่าวลา และคำอธิษฐานให้ดวงวิญญาณของนางได้พัก แสงสีทองล้อมรอบร่างของนาง ร่างนั้นค่อยๆ มัวลง เหมือนละอองหมอกที่ถูกแดดยามรุ่งสางกลืนหาย เมื่อแสงสุดท้ายดับลง กำแพงก็กลับสู่ความเงียบสนิท ไม่มีร่องรอยของตัวอักษรประหลาด ไม่มีเงาของสตรี ไม่มีแม้แต่ความเย็นวาบที่เคยทำให้เลือดในกายแข็งค้าง ข้าพเจ้ายืนอยู่ตรงนั้น นานเท่าที่ลมหายใจของตนเองจะพาไป ความเงียบของวิหารกลับมา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบที่ทำให้หวาดกลัว เป็นความเงียบที่มีความสงบซ่อนอยู่ ข้าพเจ้าเอื้อมมือแตะผนัง ผิวหินเย็นราบเรียบ เหมือนหินธรรมดาทั่วไป แต่ลึกในอกของข้าพเจ้า รู้ดีว่าผนังนี้เคยเป็นประตู ประตูที่ผนึกคำสาบานความเจ็บปวดและความรักที่ยาวนานเกินกว่าจะวัดได้ ข้าพเจ้าเงยหน้ามองท้องฟ้าด้านนอก แสงอาทิตย์ยามเช้าค่อยฉายลงผ่านยอดไม้ ให้ความอบอุ่นที่ข้าพเจ้าไม่เคยรู้สึกชัดเจนเท่านี้มาก่อน ข้าพเจ้าก้าวออกจากวิหารอย่างช้า ทิ้งทุกเสียง ทุกแสง และทุกเงาที่เคยไหลทะลักออกมาจากกำแพงนั้นไว้เบื้องหลัง เมื่อก้าวพ้นธรณีประตู สายลมอ่อนพัดมา กลิ่นดอกไม้แห้งที่เคยจางหายคืนกลับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่กลิ่นแห่งความหวาดกลัว เป็นกลิ่นขององค์การปลดปล่อย ข้าพเจ้าหันกลับไปมองวิหารเป็นครั้งสุดท้าย ริ้วแสงทองบางเบาฉายผ่านช่องหน้าต่างหิน เหมือนเป็นการขอบคุณ หรืออาจเป็นการกล่าวลา และในความเงียบของเช้าวันนั้น ข้าพเจ้ารับรู้ได้เพียงอย่างเดียว ว่าสตรีในกำแพง ในที่สุดก็ได้พักแล้ว ขีดขีดขีด